เรียกว่าเป็นคนออกแบบกล้องตัวแรกของ Olympus ด้วยซ้ำเขารู้สึกทึ่งกับสิ่งที่ไมทานิคิดมาก ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยไลกาถึงขนาดพยายามจะซื้อตัวไมทานิเลยทีเดียว ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop นะครับ วันนี้เรากลับมากับซีรีส์ Art History นะครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของนักออกแบบกล้องถ่ายรูปนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนเอเชียนะครับ แต่ว่ามีอิทธิพลต่อวงการกล้องถ่ายรูปเนี่ยในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาอย่างมากนะครับ คนนั้นก็คือ Yoshihisa Maitani Yoshihisa Maitani นะครับเกิดที่เมืองคากาวะปี 1933 นะครับซึ่งเป็นยุคที่ญี่ปุ่นค่อนข้างรุ่งเรือง ตัวครอบครัวของไมทานิเองเนี่ยเขาก็มีฐานะแหละบ้านเขาทำพวกเกี่ยวกับเหล้าญี่ปุ่นนะครับพวกเหล้ามิรินในการปรุงอาหารหรือว่าซอสโชยุพวกซอสถั่วเหลืองต่างๆ และด้วยความที่พ่อของไมทานิเนี่ยเขาชอบเล่นกล้องด้วยนะครับเขาก็มีกล้องโรไลเฟกอยู่ตัวหนึ่งไอ้สิ่งนี้มันทำให้ไมทานิเองเนี่ยเขาคลุกคลีอยู่กับกลไกต่างๆของกล้องนะครับแล้วก็มีความชอบจนกระทั่งเขารักที่จะประดิษฐ์ของพวกนี้ในวัยแค่ 10 ขวบเนี่ยไมทานิสามารถประดิษฐ์กล้องของตัวเองขึ้นมาได้นะครับเป็นกล้องประเภทพวกบราวนี่ถ้าเกิดใครเล่นกล้องโบราณจะเคยเห็นพวกโกดักบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยและในอายุแค่ 16 ปีเนี่ยไมทานิจดสิทธิบัตรของตัวเองถึง 4 ฉบับนะครับเป็นสิทธิบัตรเกี่ยวกับกลไกต่างๆเกี่ยวกับกล้องด้วยความชอบอันนี้เนี่ยไมทานิเขาก็เลยสอบเข้ามหาลัยวาเซดะนะครับที่โตเกียวซึ่งเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงในด้านวิศวกรรมเครื่องกลในช่วงมหาลัยเนี่ยไมทานิเองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของเจ้ากล้องไลกา 3F นะครับเรียกว่าต้องเป็นลูกคนมีตังค์มากแล้วแหละถึงจะซื้อได้ด้วยเทคโนโลยีของไลกาณวันนั้นน่ะมันเป็นเทคโนโลยีของกล้องฟิล์มที่ล้ำหน้าที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไมทานิเนี่ยเขาได้สัมผัสกับการออกแบบที่ยอดเยี่ยมกลไกที่ยอดเยี่ยมแล้วก็รสนิยมที่ดีของการใช้กล้องฟิล์มด้วยนั่นเป็นพื้นฐานในการที่ทำให้เขาออกแบบกล้องในเวลาต่อมาก้าวแรกที่ทำให้ไมทานิเข้าสู่วงการออกแบบกล้องนะครับก็คือเมื่ออิจิซากุระอินะครับเขาเป็นนักออกแบบคนหนึ่งอยู่ใน Olympus นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นคนออกแบบกล้องตัวแรกของ Olympus ด้วยซ้ำเขาไปเห็นสิทธิบัตรของไมทานินะครับแล้วเขารู้สึกทึ่งกับสิ่งที่ไมทานิคิดมากเขาได้เสนองานที่ Olympus ให้กับไมทานิเลยไมทานิก็ตัดสินใจเข้าสู่บริษัท Olympus นะครับในวัย 23 ปีเมื่อปี 1956 ด้วยวัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นนะครับที่มีความค่อนข้าง conservative มากๆแหละใน 2 ปีแรกที่ไมทานิเข้าไปทำงานเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่การทำงานมันเป็นการเรียนรู้งานในทุกตำแหน่งของไมทานินะครับเขาไม่ได้แตะต้องในงานที่เขาถนัดเลยเรียกว่าถูกส่งไปเรียนรู้ในแผนกต่างๆเป็นเวลา 2 ปีก่อนที่เขาจะได้มีโอกาสเริ่มต้นเข้าสู่โปรเจกต์สำคัญโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Mission Impossible นะครับ เป็นโปรเจกต์แรกที่ไมทานิได้เข้าไปสู่การออกแบบที่แท้จริง โปรเจกต์นี้ใน Olympus เนี่ยไม่มีใครอยากจะยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าด้วยคอนเซปต์ของมันคือสร้างกล้องราคา 6,000 เยน ซึ่งณเวลานั้นนะกล้องส่วนใหญ่ราคาต่ำสุดก็คือแพงกว่า 6,000 เยน 4 เท่านะครับ เป็นอย่างน้อย แต่นั่นยังยากไม่พอสำหรับไมทานิ ไมทานิกลับตั้งโจทย์ให้ตัวเองยากกว่านั้น เขาตั้งใจจะผลิตกล้องที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ feeling ในการกดชัตเตอร์ที่ดีเหมือนไลกานะครับ และก็ยังประหยัดฟิล์มด้วยจนในที่สุดนะครับ ไมทานิค่อยๆ แก้ปัญหาของเขาทีละขั้นทีละตอนด้วยตัวเอง จนกลายมาเป็น format ที่เขาเลือกใช้ในการสร้างกล้องตัวนี้ก็คือกล้องแบบ half frame นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่สามารถประหยัดฟิล์มได้ถึง 1 เท่านะครับ จากฟิล์มปกติที่ถ่ายได้ 36 รูป half frame ก็สามารถถ่ายได้ถึง 72 รูป และด้วยการออกแบบอันนี้เนี่ยทำให้ไมทานิสามารถสร้างตัวต้นแบบออกมาได้นะครับ และเขาเรียกมันว่า Olympus Pen นะครับ Olympus Pen เนี่ยเขาจะแสดงออกถึงความเล็กที่มันเหมือนปากกาที่มันพกได้ สิ่งที่มันน่ามหัศจรรย์ก็คือเขาสามารถผลิตกล้องตัวนี้ได้ในราคาแค่ 6,000 เยนเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เกินเป้าหมายสิ่งที่เขาคาดกล้อง Olympus Pen ถูกวางจำหน่ายในปี 1959 นะครับ แล้วมันก็ได้รับความนิยมสูงมาก สิ่งที่น่าสนใจในเชิงการตลาดที่ทำให้ไมทานิพัฒนาตัว Olympus Pen ไปอีกก้าวหนึ่งก็คือ ณ เวลานั้นเนี่ยกลุ่ม Target คนที่เล่นกล้องส่วนใหญ่คือผู้ชาย เรียกว่า 98% น่ะมันเป็นผู้ชายทั้งนั้นนะครับ มีแค่ 2% เท่านั้นที่เป็นผู้หญิง และเราก็รู้ใช่ไหมว่าผู้หญิงก็จะมีกำลังซื้อที่มากกว่าผู้ชาย การที่ Olympus Pen ออกไปเนี่ยมันดันไปถูกใจผู้หญิงครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัว Olympus Pen แม้ว่าจะขนาดเล็กก็ตาม แต่มันไม่มีตัววัดแสงทุกอย่างต้องปรับเป็น manual เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้หญิงเท่าไหร่นัก และไมทานิเองก็เห็นปัญหานี้นะครับจากผู้ใช้งาน เขาก็เลยกลับไปออกแบบตัวนี้ใหม่ โดยตั้งโจทย์ว่าจะทำยังไงให้มันสามารถกดได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย นั่นก็เลยทำให้อีก 2 ปีต่อมากล้อง Olympus Pen EE ก็กำเนิดขึ้น ไมทานิเลือกที่จะใช้ระบบตัว Selenium นะครับ ซึ่งเป็นตัวระบบวัดแสงในสมัยยุค 60 ที่ได้รับความนิยมมาก Selenium คือการที่รับแสงแดดโดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ กล้องสามารถทำงานได้โดยที่แค่มีแสงพระอาทิตย์เฉยๆ และในตัวกล้อง Pen EE เนี่ยมีระบบสามารถคำนวณรูรับแสงและ shutter speed ในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยแค่กด จบเลย ความสำเร็จอันเนี้ยยอดขายก็เรียกว่าถล่มทลายเลย ปรากฏว่ากลุ่มเป้าหมายที่คาดหวังไว้ก็คือผู้หญิงเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 33%เลยนะครับ ว่ากันว่านะครับในช่วงทั้งหมดของซีรีส์ Pen EE เนี่ยนะครับมียอดขายทั้งหมดถึงเกือบ 10 ล้านตัวนะครับในทั่วโลก เรียกว่าไมทานิเนี่ยกลายเป็นพระเจ้าในบริษัทเลยจากเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจนะครับแต่ความสำเร็จของ Olympus Pen EE เนี่ยมันยังไม่สาแก่ใจของไมทานินะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในปี 1959 ตอนที่ Olympus Pen ออกมาเนี่ยไมทานิเขาค้างคาใจมาก เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยตลาดกล้องหันไปสนใจอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือเมื่อ Nikon นะครับออกซีรีส์ที่ชื่อว่า Nikon F นะครับเป็นกล้องที่ใช้ระบบ SLR หรือ Single Lens Reflex นะครับเป็นระบบใหม่นะเวลานั้นที่มันน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันสามารถเห็นการโฟกัสภาพที่เราต้องการจะถ่ายและการโฟกัสที่ถูกต้องได้เลยทันทีนะครับเพียงแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยด้วยระบบที่ Nikon ผลิตมาเนี่ยมันค่อนข้างจะดูเทอะทะ แล้วก็ดูหนักดูเป็นผู้ชายมากๆ ซึ่งมันก็ขัดกับแนวความคิดของไมทานิที่อยากทำให้กล้องมันใช้งานง่าย ตัวประเด็นเนี้ยมันก็เลยทำให้ไมทานิเองเขาพยายามผนวกสิ่งที่เขาคิดในเรื่องของ half frame รวมเข้ากับ SLR มันฟังดูดีใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสองอย่างเนี้ยมันไปด้วยกันแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่า SLR เนี่ยมันต้องการพื้นที่ในการใช้กลไกค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ระบบ half frame เนี่ยมันเล็กมากนะครับ มันเหมือนไมทานิพยายามจะเอาก้อนใหญ่ๆเนี่ยไปยัดอยู่ใน body ที่มีขนาดเล็ก พอไมทานิเริ่มลงมือทำจริงๆเนี่ยเขาก็เจออุปสรรคนี่แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือมันต้องรื้อระบบ SLR ทั้งหมดใหม่นะครับ แล้วเขาก็ออกแบบชิ้นส่วนใหม่ทุกชิ้น รวมไปถึงวิธีการทำงานของ SLR ของเขาด้วย กล้องตัวนั้นมีชื่อว่า Olympus Pen F ความพยายามของไมทานิเนี่ยทำให้เขาต้องจดสิทธิบัตรถึง 50 ชิ้นนะครับในการที่จะผลิตตัว Olympus Pen F ออกมา มันสามารถทำงานได้เหมือนกล้อง SLR แต่ว่าตัวเล็กกว่า เปลี่ยนเลนส์ได้เหมือนกัน Speed Shutter ก็สามารถทำงานได้ถึง 1 ต่อ 500 ซึ่งเป็นเรื่องยากมากนะครับ แถมแฟลชเนี่ยก็สามารถทำงานได้ทุก sync speed ของกล้องด้วย เรียกว่าเหนือกว่าคู่แข่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันฟังดูดีใช่ไหม แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Olympus Pen F ยอดขายไม่ได้ดีเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่มันไปเปิดตัวที่Photokina ในปี 1963 นะครับทำให้บริษัทไลกาที่เยอรมันเนี่ยได้เห็นฝีมือของไมทานิว่าทั้งหมดที่ไมทานิคิดเนี่ยมันเป็น original มาก ในยุคที่ญี่ปุ่นถูกเรียกว่าเป็นนักก๊อปปี้ตัวยง ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยไลกาถึงขนาดพยายามจะซื้อตัวไมทานิเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ตัวซีรีส์ Olympus Pen F เนี่ยมันก็ถูกพัฒนาต่อเนื่องไปแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมจนถึงจุดหนึ่งครับไมทานิก็ยอมแพ้กับมัน เพราะว่าจริงๆ แล้วในตลาดณเวลานั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ half frame มันได้รับความนิยม เพราะว่าฟิล์มมันมีราคาแพง ในทศวรรษที่ 70 นะครับ คนหันมานิยมกล้องแบบ SLR นะครับ ทุกแบรนด์ก็หันมาผลิตกล้องแบบ SLR กันมากขึ้น ไมทานิก็เลยตัดสินใจโอเค ยอมหันกลับมาต่อสู้ในสนามแข่งของ Full Frame แบบ SLR กับเขาบ้างนะครับ แต่ว่าโจทย์ของไมทานิเนี่ยก็คือ ทำให้กล้องของเขามีน้ำหนักเบาเล็ก แล้วก็สามารถกดด้วย feeling ที่ดีเหมือนที่เขาใช้ไลกานั่นแหละ เรียกว่ามันเป็นปรัชญาของไมทานิมาโดยตลอดนะครับในการผลิตกล้อง ในที่สุดแล้วนะครับ ปี 1972 Olympus ก็วางจำหน่ายกล้องซีรีส์ OM นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Olympus OM1 นะครับ แน่นอนว่าทุกครั้งที่กล้องของไมทานิออกมาเนี่ยมันต้องสั่นสะเทือนวงการ OM1 ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ OM1 จะรู้ว่าลักษณะการใช้งานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างจาก SLR ตัวอื่นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าความแตกต่างอันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างรู้สึกว่าเป็น feeling ที่ดีมาก แล้วก็ความนุ่มนวลของมันก็แตกต่าง
あらゆる撮影を簡単にしたシステムオート、オリンパスニュー OM2。プロの技術をカメラが盗んだ。
ด้วยความสำเร็จมหาศาลของไมทานินะครับทำให้ทุกคนในวงการหรือแม้กระทั่งคนทั่วๆไปมองไมทานิกับโอลิมปัสเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลย เราจะเห็นได้ในปลายทศวรรษที่ 70 ก็คือไมทานิเนี่ยกลายเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์โอลิมปัสไปโดยปริยายนะครับ ถ้าบอกว่าไมทานิออกแบบรุ่นนี้ คนก็จะรู้สึกว่าเชื่อมั่นหรือรู้สึกว่าโหนี่กล้องตัวนี้ต้องดีแน่ๆเลย ไมทานินะครับเขาก็ยังก้าวต่อไปนะครับ หลังจากที่ทำงานมาแล้ว 20 ปี เขาก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ในปี 1979 นะครับ ไมทานิออกกล้องที่เรียกว่าพลิกวงการอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Olympus XA นะครับ มันได้ชื่อว่าเป็นกล้อง Rangefinder ที่ถูกผลิตมาในขนาดที่เล็กที่สุดตัวหนึ่งของโลกเลยนะครับ
小さく軽い35ミリカメラ、オリンパス XA。あなたならどこへしまいますか？
ตัวนี้มันมีชื่อเล่นว่า Capsule Camera ด้วยนะครับ ด้วยหน้าตาการออกแบบของมันเนี่ย มันดูหน้าตาเหมือนแคปซูล ไอ้สิ่งเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่าการออกแบบของไมทานิเนี่ยคือไม่ใช่ในเชิงวิศวกรรมอย่างเดียวนะครับ มันมีเรื่องดีไซน์ของตัวต้นแบบด้วย เราจะสามารถเห็นได้จากตอนที่เขาโปรโมตตัว Olympus XA นะครับ มันจะมีตัวดินนะครับที่ไมทานิปั้นเป็นตัวต้นแบบ ด้วยการออกแบบที่ยอดเยี่ยมของ Olympus XA นะครับ ในปีนั้นเนี่ยทำให้ไมทานิเนี่ยได้รับรางวัล Good Design Champion นะครับ ปกติรางวัลเนี่ยมันจะถูกมอบให้กับ Product ที่ออกแบบได้ยอดเยี่ยมทั่วโลกนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นรางวัลแรกที่กล้องถ่ายรูปได้รับรางวัล Olympus XA นะครับถือได้ว่าเป็นกล้องที่ไมทานิออกแบบเป็นตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมากขึ้นนะครับ มีทีมออกแบบที่เขา train มาอย่างดีนะครับ ถ้าเรานับกันจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง XA เนี่ยก็จะมีทั้ง XA XA 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ จนกระทั่งมาถึงยุคที่เป็นกล้อง Compact Auto Focus เราก็ต้องไม่ลืมตัว Olympus Mju นะครับ
Stylus. It's so smart, so serious, yet so small. Olympus. Never miss another O.
ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ แต่ตัวเนี้ยไมทานิไม่ได้ออกแบบ แต่ว่าเป็นทีมที่เขาเองอยู่เบื้องหลัง ในปี 1991 เนี่ย Olympus Mju ก็เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ แม้กระทั่งปัจจุบันที่คนหันกลับมาเล่นกล้องฟิล์มเนี่ย ถ้าเราพูดถึงกล้อง Olympus Mju เนี่ย หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ราคามันก็ up ขึ้นมาเรื่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วไมทานิเนี่ยก็ลาออกนะครับจาก Olympus ในปี 1996 นับเป็นเวลาการทำงานของเขาถึง 40 ปีนะครับในบริษัท Olympus ไม่เคยทำงานที่อื่นเลย แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเหมือนที่บอกไปตอนต้นนะครับ ในเวลา 100 ปีของ Olympus เกือบครึ่งทางเนี่ยความสำเร็จมันมาจากผู้ชายคนนี้จริงๆ ปี 2009 นะครับไมทานิก็เสียชีวิตลงในวัย 76 ปีนะครับ ฝากไว้แต่ตำนานของการออกแบบกล้องที่ใครๆก็ต้องพูดถึงครับ อย่างเราเองเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มเล่นกล้องฟิล์มใหม่ๆ ก็ประทับใจเรื่องของไมทานิมากๆ แล้วก็สะสมกล้องเรียกว่าทุกตัวของไมทานิเนี่ยเคยลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปประวัติของ Yoshihisa Maitani นะครับนักออกแบบชาวญี่ปุ่นที่ออกแบบกล้องให้กับโอลิมปัสกว่า 40 ปี แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับ อย่าลืมติดตามซีรีส์ Art History ในรายการบล็อกของอาทิตย์ได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากครับ